สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะมาสาธิตผลิตภัณฑ์ครีมลดถุงใต้ตากันนะครับ อ่ะเชิญได้เลยครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ ได้ค่ะ วิธีใช้อะค่ะ เราบีบครีมมานะคะ ประมาณนี้นะคะ ใช้นิ้วนางนะคะ เพราะว่าเป็นนิ้วที่มีความบอบบาง วอร์มครีมนิดนึงค่ะ แล้วก็แตะที่มองไปด้านบน แตะไล่ตั้งแต่หัวตานะคะ ไปจนถึงหางตานะคะ จะช่วยเรื่องริ้วรอยแล้วก็ตีนกาได้ด้วยนะคะ แตะย้ำย้ำย้ำลงไปนะคะ ให้เนื้อครีมอะค่ะ ซึมใต้ผิวให้หมดนะคะ ตรงนี้นะคะ ถุงใต้ตาค่ะ จะหายไปใน สองถึงห้า นาที ตรงนี้ขึ้นอยู่ว่าแต่ละ เอ่อ ผิวของแต่ละคน แล้วก็ขนาดของถุงใต้ตานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักอะค่ะ ให้ ตอนนี้ เอ่อกำลังทำงานอยู่นะคะ เนื้อครีมกำลังทำงานอยู่ ค่ะ จะสังเกตว่าริ้วรอยเริ่มหายไปแล้วนะคะ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตึงๆไหมคะ
ยังไม่ ก็นิดหน่อยครับ
ค่ะ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะคะ อีกสักพักหนึ่งอะค่ะ ถุงใต้ตาจะเรียบหายไปนะคะ
เริ่มตึงแล้วครับ
นะคะ ถุงใต้ตาเรียบหายไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ถุงใต้ตาเรียบหายไปแล้วนะคะ เอ่อ ด้วยเนี่ยค่ะ เอส เอส นะคะ ครีมทาถุงใต้ตานะคะ นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอะค่ะ สนใจหรืออยากจะทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ สามารถสั่งซื้อกับคนที่ส่งลิงก์วิดีโอนี้นะคะ ให้กับคุณได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ